เรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้น เราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลย ในโลกนี้ลูกพบเจอแต่ความผิดหวัง การเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอน ความสุขในโลกนี้เป็นความสุขที่ไม่จีรังยั่งยืน แต่พระสัญญาของพระเจ้านั้นมั่นคงและไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าลูกจะอยู่ท่ามกลางปัญหา ท่ามกลางความไม่แน่นอน หรือสิ่งเลวร้ายใดๆก็ตาม ลูกรู้ว่าพระเจ้าคือผู้ที่อยู่เคียงข้างลูกเสมอ แม้ในวันที่ลูกอ่อนแอและย่ำแย่อย่างที่สุด ลูกขอบคุณสันติสุขของพระเจ้าที่ครอบครองจิตใจของลูก ลูกจะรอคอยพระสัญญาของพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดี ลูกจะเรียนรู้ที่จะขอบคุณท่ามกลางปัญหาที่เกิดขึ้น จะไม่มีสิ่งใดมาแย่งสันติสุขที่พระองค์มอบให้แก่ลูกได้ ลูกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน